แข่งขันก่อนเวลาแข่งขันแล้วก็มาเตรียมตัวก่อนครึ่งชั่วโมงด้วย
ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โอ้ตอนนี้
ขอบคุณทุกทีมจริงฮะที่ส่ง มาเข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับผม
อันนี้ผู้จัดการทีม เอฟ ซี บาบิโลนนี่ในแก้วนั้นน้ำกระท่อมป่ะฮะ
น่าจะใช่ฮะ
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงดูใจเลยฮะ
แม่งแล้วลูกทีมแม่งก็กลืนน้ำลายไปดิเออลูกพี่แม่งก็
เฮ้ย ใช่ฮะ ดูไฟไฟจัดก็มาเออเออคนภาคฮะแดกน้ำเปล่าฮะ
เติมไหมข้างหลังอะมาร์คมีนะ
<laughs>
เติมเติม
ครับ
โอ้โหนี่ครับ
อ่ะเริ่มทีฮะ
นี่ก็มีน้องเอด้วยนะหมายเลขสิบสาม
นี่แหละครับ
น้องเอน้องเอ
ครับน้องเอของเราฮะ จังหวัดนครนายกครับ เอฟ ซี
โอ้ก็ถือว่าตั้งแต่รอบแรกนี่มีตัวลีก
มา
ทั้งฟุตบอลและฟุตซอลมาด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวค่อยดูครับนะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นสตมิวเอ็กท่าแห
เดี๋ยวดู
แล้วก็อาจจะมีอีกหลายทีมนะ
ถูก
ผมเห็นจากรายชื่อมาเนี่ยจิราภานี่ก็ตัวลีกนะครับ
ครับ
อ่าโอ้โหเยอะแยะหจกประสิทธิพร
ดู
ก็ตัวลีก
ลีครับ
นะครับแล้วก็ ทีม เอ็ม พี Furniture ของพี่หมู
จ้า
ตัวลีกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพนักงานที่ขนขนส่งเฟอร์นิเจอร์กับพี่หมู
ถูกต้องฮะ
ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเป็นนักเตะนำเข้าแล้วก็ส่งออกด้วย
<laughs> เอา เอา
เข้าเหรอ
เข้าไปแล้ว
เอฟบาบิโลนโอ้โหผมบอกแล้วไง
เฮ้ย เฮ้ย เบอร์อะไร
ทีเด็ดสายคอ
ยี่สิบหก นำ
ไอเจี๊ยบตัวทีมชาติ
เอาเว้ย
กูเห็นมึงคุยตั้งแต่วันแรกกูไม่เห็นมันมาสักคนเลย
นำนะครับหนึ่งต่อศูนย์ เอฟ ซี บาบิโลนนำอะไรไป นำทีมอะไร
สำหรับ เอฟ ซี บาบิโลนนี่หมายเลขยี่สิบหกนี่ ก็เป็น man of the match ในนัดที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูแมตช์นี้ได้อีกไหม
ครับสำหรับร้านค้าข้างหลังฮะผมรู้แล้วฮะขายอะไรฮะลูกชิ้นกับไส้กรอกฮะ
ทำไมล่ะฮะ
เมื่อกี้เดินผ่านฮะ
อ้าวเขาไม่ได้เอามาให้ดูเหรอ
เอามาให้ผ่านเฉยๆ
เอาเลย
และยังอีก
ยังอะไรอีก
ยังไม่ให้มาให้ชิมอีกอ่ะ
เดี๋ยวทุกวันนี้หิวข้าวมาก
เออ ครับ
แม่ต้อง น้องโบไม่มีเพื่อนเหรอลูก มีไหมมีเพื่อนเพื่อนว่างไหม
เออ
ไม่มีไม่หมายถึงว่ามาช่วยกันแบ่งเบาภาระหนูไงลูก
เออ
เออ
หน้าตาสวยๆกว่านี้หน่อย
ไม่ต้องสวยไม่ต้องไม่ต้องสวยไม่ต้องสวยเอาแบบไม่ต้องสวยแต่ขอแค่มีใจ
อ่า เออมีใจในรักกันโอ้ย
นะครับมาช่วยกัน
เกือบเข้าเลยเว้ย
ครับผม
เอาเว้ยตัดภาพไป
เพราะ เพราะว่าไอ้ทีมเด็กผู้ใหญ่หนึ่งในบ้ากามหลายคนมันชอบดูผู้หญิง หลายคนมากโดยเฉพาะเบอร์หนึ่งนะ เอาดูนะ โอ้ตอนนี้บอลเตะกันเราก็ไม่สนใจ สนใจเรื่องอื่นเอามาดูกันต่อครับตอนนี้
ครับตัดภาพมาที่ฮะสนาม
ทีม บีบีมัสลูมเสื้อสี เขียวพาสเทลแล้วก็ลายสีขาว
ครับ
กางเกงดำถุงเท้าดำ
เออ ตีบอลมาฮะบีบี
สำหรับ วันพรุ่งนี้ทีมที่ได้แชมป์
ตีไปทางซ้ายฮะ
เรามีรถแห่ด้วย
ตรงนี้ตัดมากลางโดนตัดได้ครับแต่บาบิโลนบาบิโลน
แม่ยี่
สองต่อหนึ่งสามต่อสองลูกนี้ยิง เอาละครับตอนนี้โตมาครับ
มาแล้ว
ออกทางลูกนี้ยังไง ดึงเข้ามาอ่าฮะไม่รีบครับไม่รีบฮะถึงโดนนำอยู่ก็ไม่รีบฮะเพราะประตูนี้เป็นไงฮะเมื่อกี้เห็นแล้ว จันหนุ่ย
เป็นไงฮะถ้า
จากสองศูนย์เป็นไงเมื่อกี้นี้
เคาะไปเคาะมาไม่ยิงประตูเพิ่ม
เป็นไงครับ
โดนฝ่ายตรงข้ามยิงแซงมาเกือบแพ้
ถูกต้อง อ่า
แต่ยังไม่แพ้
ถูก
ครับ
ใครฮะ อ่ะสิบสามฮะนครนายก เอฟ ซี น้องอะไรฮะ
น้องเอครับ
น้องเอเราฮะ ครับ เอฟ ซี บาบิลอนก็ตีบอลมาทางหลังฮะ นำอยู่ไม่ต้องรีบหรือยังไง
นี่ครับ ทีเด็ดนี่
อ่าแล้วครับ
สนใจย้ายทีมไหมครับ
โอเคตีบอลมาทางซ้ายฮะ
<laughs>
อันนี้
อ่านะครับพี่มดนี่
แล้วก็ขวาอันนี้ทำทิ้งอ่ะนู่หลุดไป
ผมเห็นพี่มดเขามองถ้วยที่สี่ไว้เยอะแล้วนะ อะ บอกถ้วยที่หนึ่งที่สี่ เออดูดินี่ถ้วยที่หนึ่งนี่สูงกว่าหัวผมอีกนะฮะ วางบนโต๊ะ มาจังหวะนี้โอ้โห อ้าวแม
ได้ฮะ อ่าฮะ
่
ผมขอบคุณครับเพื่อนสามหนึ่งฮะเอาเสื้อมาให้ผมแล้วครับ อ่า
เอามาให้ไปที่ระลึก
เอาเอาให้
หรือเก็บตังค์
โค้ชแอนด์เพลเยอร์
อ๋อ
ฮะกางเกงกูอยู่ไหนฮะ มีแต่เสื้อฮะผมถุงเท้าไม่มีครับกัปตันแก๊กครับ ฮะ อยู่ฮะเราเดินมาแล้วฮะ
มายังฮะ
ผมมวยครับ
นี่ผมเคยเห็นนะนัก
วู้
นักเตะทรงคุณค่านะครับกำลังเดินผ่านประตูเทศบาลของเรา
ครับ เรียนเชิญฮะมาด้านหลังเอามาโต๊ะกลางครับ
ประดิษฐ์นะฮะ
มาติดเลื่อนลอยฮะ
ผมเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เป็นเด็ก จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นแฟนคลับอยู่
อันนี้ไม่ได้มาแจกนะฮะ
ออกบ้านตีห้า ถึงบ้านตีห้าอีกวันหนึ่ง
ครับ
เป็นการทำทีมที่ ที่รู้สึกว่าแบบทุ่มเทมากๆนะครับทุ่มทุ่มเท นะครับเอามาดูครับ เอฟ ซี บาบิโลนครับนำอยู่
ตัดภาพมาในสนาม
มาที่
ครับตีบอลมาทางขวามือลงมาตรงกลางยิง
โอ้โห
ลูกนี้ไง ขอกันอยู่ฮะกลางสนามครับ ฮะตรงนี้น้ำแตกแล้วฮะลูกฮะน้ำแตกแล้ว
ใครเปิดน้ำมา
เออ เปียกไปหมดแล้วฮะ มา ตัดไปครับสนามอีกครับ
ตอนนี้ผมเห็นตัวเต็งนะฮะ จิราภาครับนำโดยโรนัลดินโญ่ครับ
ใครฮะ
เจ้าไอซ์ครับ
ไอซ์รันยู
นำทีมมาครับจิราภา
ปุ๊บเย้
บายคองเคียนด้วยนะฮะ เจ้าไอซ์ วันนี้รู้สึกว่าจะมาตัดผมฟรีด้วยไหมที่เทศบาลมีมีตัดผมฟรีไหมฮะ โอ้
โอ้โห
นี่แหละครับก็
อ้าว ดูสนามอาลูกนี้ไปทางขวา เอฟ ซี บาบิโลน
นี่ครับตอนนี้
บีบี เล่นลูกข้างมา จ้องมาฮะเคาะมาฮะ บอลบอลไปตรงนี้ยิงเนี่ยแหละฮะบอลยิงครับได้ประตูแน่ๆ
ครับผม
ครับขอบคุณสำหรับทุกทีมครับกำลังที่เข้ามาครับทั้งทีมใหม่แล้วก็ที่เล่นแล้วฮะ
ชี้แจงในเรื่องของที่จอดรถนิดหนึ่ง
ครับ
สำหรับรถยนต์นะครับคันใหญ่ๆเนี่ยให้จอดบริเวณด้านข้างถนนได้
ใช่ฮะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับเข้ามาจอดด้านในสำนักงานเทศบาลได้
ถูกต้องฮะ
นะครับให้จอดเสียบเสียบหลบมุมกันเอากรณีที่ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ไม่พอให้ท่านจอดแนวตั้ง
ครับ
นะครับเอาล้อหน้าพาดกำแพงไว้
อ่า ประมาณใช่ฮะนี่เป็น
นะครับ จะได้ประหยัดเนื้อที่
เป็นวิธีที่ถูกต้องฮะ
ครับผม
เออ
ไม่ไม่รู้ว่ารถผู้โดยสารจอดแนวไหนเนี่ยต้องไปดูก่อนนะครับจอดแนวตั้งเหมือนที่ผมแนะนำหรือเปล่าเอาล้อหน้าพาดกำแพงไว้
ครับ
นะครับ
เอาตัดมา
<laughs> ตัดตัดบ่อยๆ
ตัดมา
ตัดมาแข่งขันบ่อยๆอย่าให้นอกเรื่องเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ เทปอาร์มสุภวุฒิ มา พูดตลอดพูดทุกวัน
อ่ะตรงนี้บีบีเคาะมาอยู่กลางสนาม ยังไง
โอ้โห
ออกข้างไปฮะ สนับสนุนอะไรครับผม
นักกีฬานี่ต้องฟังผู้ตัดสินนะครับ
คืนนี้วางแผนไหมฮะ
บางทีบอลห้าสิบห้าสิบเนี่ยเราไปยกมือทั้งคู่ผู้ตัดสินบอกเอ้ายกทั้งคู่แล้วผมจะให้ใคร ผู้ตัดสินก็ต้องตัดสินใจนะครับ
โอ้โห มา ไม่เงียบไม่เงียบไม่เหงาแล้วฮะเพลงมาแล้ว
ผมว่าเราสลับกันกินข้าวก่อนไหม
ใช่ฮะ
เอาเดี๋ยวให้พี่เต๋อกินข้าวก่อนเลย เดี๋ยวผมผมจะได้กินด้วย
เออใช่
เออถ้าถือไม้ทั้งคู่แม่งเวลาพักแม่งนาทีเดียวไม่ได้กินอีกพอคู่นี้จบแม่งมาอีกแล้ว
ดูฮะ ดูฮะไอคนเปลี่ยน scoreboard มันมีกาแฟของมันแล้ว มันสบายนะฮะไอคน scoreboard ครับ น่ารักด้วยดูใส่ถุงเท้าน่ารักเลยใส่หมวก ฮะ ถือแก้วกาแฟสบายใจเลยนะเอ๊ะนี่ตัดมานี่ไอเสื้อแดงนี่พี่โต้ นี่ ตัดมาเสื้อแดงนี่ อะไรก็ไม่รู้
ด้าหิวข้าวไหม หิวข้าวไม่หิว ไม่ใช่ผมจะได้กินสองกล่อง <laughs> ขอให้ได้
มากันสนามฮะตีบอลมาทางซ้ายครับ เอฟ ซี บาบิโลนไปทางขวาครับ อ่าขวามือตอนนี้อยู่หน้ายังไง เสาเออวันนี้มันเสาจริงเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ เอฟ ซี บาบิโลนก็นำไปบีบีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตีบอลกันมาข้างหลังครับบีบี ไปทางซ้ายมือ
โอ้โห
มาต่อมาเพชรมา
คู่ต่อไปครับทีเด็ดนะ
ตีมา ตีมาทางซ้ายมือ เบอร์สิบสามอะไรขึ้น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  แล้วก็เสียไปเอาละครับชุลมุนอยู่ข้างสนาม
เออ เริ่มมีเพลงแล้ว
มา
ขอบคุณดีเจน้องโบนะฮะ
อ่าวันนี้ฮะที่มาสนับสนุน
โอ้โห ผมเหลือไปเห็นดาวรุ่งแล้วครับนี่ ดาวรุ่งทีมท่าแดงมาแล้วครับ
ใครครับ
นี่ครับ ฟิลครับฟิล
ฟิลเดอร์ซัน
ฟิลครับ
ไป
ดาว
ไป
ทีมท่าแดง
ไอ้ เกือบเข้าฮะ
บอลอยู่ที่ เอฟ ซี บาบิโลน
มันไม่มันอยู่ที่ผู้คนเล่นฮะดูเอา ครับ ครับตอนนี้นำอยู่ครับก็ไม่รีบครับสำหรับเอฟซีบาบิโลนตีไปทางขวามือแล้วไงยิงยิงไปยิงไม่เข้าฮะ เอาละครับผัดกันผัดกัน
ในอนาคตนี่ทางสำนักงานเทศบาลนี่มีแผนที่จะทุบกำแพงทิ้งเหมือนที่ผมพูดไหมครับ
มีฮะ
มีนะ
แน่
ขยายขยายสนาม
เราจะขยายสนามฮะเราไม่เราจะไม่ทำเฮ้ย
โอ้
พูดไปเท่านั้นแหละพูดไปเท่านั้นแล้วยิงไงนี่ไงล่ะเอาแล้ว
วันนี้หมายเลขยี่สิบหกนี่ก็ assist อีก
สองสองประตูต่อศูนย์ฮะ man of the match มีให้ทุกทีมทุกนัดครับ
มาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี บาบิโลนครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่เงินแสนครับหลายรายการแล้ว
ฮะ
ทั้ง ฟุตบอลทั้งฟุตซอลครับ นี่ครับ แล้วยิงโอ้ หมายเลขสามสิบเอ็ดครับลงไปสัมผัสบอลแรกครับแล้วก็เป็นประตูครับขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับ ตอนนี้เอ้าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โห ถือว่าคมเลยครับลงไปนี่สัมผัสบอลแรกแล้วเข้าเลยนะครับคมกว่าเบอร์สองวัดสุทธิวรารามอีกครับ คมกว่าเยอะ
เอาสุดที่ก็มา
วัดสุทธิก็มาครับนี่วัดสุทธิวราราม เบอร์สอง โอ้โหตอนนี้ ผมดูทรงแล้วทีมเด็กผู้ใหญ่หนึ่งซัดลูกชิ้นไปกันหลายคนแล้วครับน่าจะลงต่อไม่ไหวแล้วแมตช์ต่อไป
ฮะ
ไปไปวอร์มได้เลยนะครับคู่ต่อไปนะครับไปวอร์มได้เลยนะฮะ
คนภาคตอนนี้ก็กินข้าวนะฮะ
ครับผม
ผมรอร้านค้าอยู่ข้างหลังนะฮะ
ก็เลยต้องสั่งข้าวกล่องมากิน
ครับไม่ไหวแล้วนะ
เออ
มีอะไรก็ให้มาโปรโมทหน่อยฮะ
ครับผม
ครับ
ไอ้ตัดมองหาพ่อมึงเลยตัด ตัดตัด เฮ้ยมิกถามดิตัดมองหาพ่อเหรอ เล่นบอลเล่นบอลมีการถามอีกส่งหาพ่อ พ่อไปกองหน้าไอ้ตัดส่งบอลเพื่อนถามเฮ้ยส่งหาพ่อมึงทำไม
ต้องต้องคนละทีม
เออมันมันบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นไอดอลของมัน ผมก็เลยถามว่าด้านฟุตบอลและด้านผู้หญิง เออมาบอกด้านฟุตบอลว่าอย่างนี้เออก็ใจชื้นไปหน่อยหนึ่งที่มันยังมีความรอบคอบ
เอาตัวรอดเป็น
เออเอาตัวรอดเป็นนะ แต่ไอ้ตันพูดอีกอย่างนะ ไอ้ตันมันเกิดมาก่อนไงอ่ามันเห็นอะไรมากกว่า ใช่เหรอ
คิดเอาแล้วกันว่าทีมตัวเองจับบอลตั้งนานแล้วแม่งเพิ่งจะออกมา
โอ้อะ ชี้แจงเรื่อง Man of the Match สักนิดหนึ่งนะครับก็ เราก็จะ มีคณะกรรมการคัดเลือกก็คือไม่ใช่ใครแหละก็คือพวกผมนี่แหละคัดเลือกถูกใจคนไหนชอบคนไหนก็เอาตามนั้นแล้วก็มาดูในหน้าเพจของน้าจุ๋ยว่ามีคนกดไลค์หรือว่า เอฟ ซี ใครเยอะที่สุด
ใช่ฮะ
เราก็จะเอามาตัดสินนะครับ
และจุ๋ยก็จะมีเลขฮะอยู่ตรงใต้ฮะ
ครับ
อยู่ตรงใต้ไว้ให้นะฮะใคร
เพียงร่วมสนุกว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเข้ามาที่แอป
ใช่ครับ แล้วก็
กดหมายเลขตามนั้น
สุดท้ายมาแล้ว
เออ
เออ
เอาละครับตอนนี้โอ้โหนี่ทีมประสิทธิพรนะทีมประสิทธิพรหอละกรประสิทธิพร
ฮะ
หอละกรประสิทธิพรนี่ก็ตัวหลีกหลายคนนะ
ใช่ครับ
มาเออ
ลีกไหนฮะ
ตัวหลีกตัวหลบ
เอ้า
ใช่ครับ
เรามาดูครึ่งหลังกันไป เอ้าวันเสาร์จริงๆยิงเข้าไป ยิงเถอะเชื่อยิงไปเถอะ ตอนนี้ฮะ บาบิโลนก็นำไปครับสามประตูต่อศูนย์ครับ scoreboard เปลี่ยนด้วยฮะเปลี่ยนฝั่งด้วย scoreboard ฮะ ครับผม ป้ายไฟ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะรายการนี้ไม่มีเด็กเก็บบอล
ครับ มีแต่
คนโต
เฮ้อ
เนี่ยหมายเลขสามสิบเอ็ดพอยิงเข้าแล้วเอาใหญ่เลยเนี่ย
ได้
ดัดดัดลูกดัดหน่อยเอาตรงกลางไอ้หนูอย่าบิดมาทางนี้ผมเสียวยิงตรงกลางลูก นี่เป็นดาวรุ่งของทีมบาบิโลนครับหมายเลขสามสิบเอ็ด
ฮะ
โอ้โห คือเด็กเก็บบอลคนนั้นอะไรนะครับเนี่ยทั้งน้ำทั้งข้าวถือเต็มมือเลยฮะอะไรฮะ แล้วไหนฮะโฆษณาไหมฮะ ก็ฝ่ายจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับเน้นย้ำในเรื่องของการแต่งกายทั้งนักกีฬา แล้วก็ผู้ควบคุมทีมเอาเป็นลมเป็นลมไปแล้วครับหมายเลขสามสิบเอ็ดแดดแรงครับเป็นลม โอ้ เน้นในเรื่องนะครับรายการนี้เน้นในเรื่องของการแต่งกายนักกีฬาเนี่ยต้องแต่งตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมทีมสวมรองเท้าผ้าใบ นะครับมีถุงเท้าเห็นอย่างชัดเจนเท่านั้นนะครับเพื่อความสุภาพเนื่องจากว่าเราใช้สถานที่ของเทศบาลตำบลเกาะหวายในการจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็เราต้องฟิกตรงนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพนะครับ
โอ้พี่ไม่เหลือหนี
ไม่อนุญาตให้นักเตะแต่งกายไม่เหมือนกันนะครับไอ้พวกไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรือแชทกลุ่มนะครับเพื่อนใส่สีดำเรามาสีแดงอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้เลยนะครับ เราต้องยกมาตรฐานร่วมกัน
ไม่น่าไม่น่า
ถ้าท่านไม่ยกมาตรฐานตัวท่านเองนะครับท่านจะมาโวยวายนะครับระบบจัดการแข่งขันไม่ได้นะครับ เพราะตัวท่านเองก็ไม่มีมาตรฐาน
ไม่ได้ไปต่ออ๋อมันให้
มาชมเกมกันต่อครับบีบีมัดรวม เสื้อสีเขียวพัดเทลลายสีขาว มาอยู่ที่ทีเด็ดสายคลองครับ เอฟ ซี บาบิโลนแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นกระทิงเขาใหญ่ใช่ไหม ชื่อฉายาเขาเนี่ย
กระทิงเปลี่ยว
กระทิงเปียวเดียวดาย
เดียวดาย
โอ้ชื่อฉายาแปลกๆของทีมนี้
กระทิงเปลี่ยวเดียวดาย
เออ ก็ เอฟ ซี บาบิโลนนะฮะ โดยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง
อ่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมง by มด เอฟ ซี บาบิโลน น้องๆที่มาแข่งนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะ ที่สาขาหนึ่ง แต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ไปกินที่สาขาสิบห้าก่อน
อ่า
ครับผม
พี่กี่สาขาเนี่ย
สองสาขา แต่ไปที่สาขาสิบห้าก่อน อีกอีกสิบสามสาขากำลังสร้าง
กะลอ
อ่าแต่เปิดสาขาที่สิบห้าก่อน โอ้บอลอยู่ที่เจ้าต้าครับส่งไปทางซ้าย เอ้คนนี้ทางต้มเตี้ยมเนี่ยฮะทางซ้ายนี่ของทีมเอสซีบาบิโลน ตุยหนุ้ยครับน่ารักมีคนชมว่าน้องแบงค์นี่ เล่นดีครับเล่นดี ดีครับ <laughs> นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับเงินแสนเนี่ยเขาไปมาหมดแล้วโอ้ลูกนี้ชนเสาครับชนเสา
คนเหรอ
ไม่ใช่ครับคน บอลเงินแสนครับ ไปมาหมดแล้วครับไปดูครับ ไม่ใช่ไปแข่งนี่แหละ เออ
นี่วันนั้นผมดูไลฟ์สดอยู่
เป็นไงฮะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันแสนไอ้อะไรเส้นไหนนี่นี่นี่
เอากลับบ้านก่อนเขาเลยดิ
พี่นี่นี่ดูแล้วช็อตเดียวยิงแล้วยิงแล้วไปไหนไม่รู้
ประดิษฐ์เหรอ ประดิษฐ์ประดอย
ยิงไอ้เหี้ยลำ
ล้ำก่อนล้ำก่อน นี่ครับโอ้โห โอ้ทีม เอฟ ซี บาบิโลนนี่
กัปตันมิว
มาแล้วครับตอนนี้จิรภาครับมากันเพียบเลยครับตอนนี้
พี่รุ่นเหรอพี่รุ่นนะ
โอ้โห ไอเดียวบอกมาห้าคน เขาไปตีไก่กันหมดนะเดียว ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เดี๋ยวชี้แจงพี่เขาด้วยนะว่ารายการนี้เป็นรุ่นประชาชน
ไม่ใช่ผู้สอนนะ
โอ้โหนี่นะครับมาแล้วครับ จิราภาครับวันนี้นำทีมโดย ดิวของเขียนนะครับแล้วก็ผู้จัดการทีมคือพี่ออสนะครับ ครับพี่ออสจิราภานะครับ
แต่เห็นแผงรายชื่อมีอ่ะเจ้าก๊อฟวิรุณด้วยนะ
แถมในชื่อมีวิรุณด้วย
มีวิรุณด้วยมีวิรุณด้วย
ครับผมโอ้โห
ไอ้บาลัยไส้ไก่กูเห็นช็อตเดียวช็อตฟรีคิกอ่ะตายตรงนั้นลูกเดียว โกเหวอไงน่ะ
เดี๋ยวมาดูครับเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ครับ เก่งใหญ่คือจิราภาครับพบกับทีมเด็กผู้ใหญ่เหน่งครับเป็นคนงานนะครับในสวนไผ่ของผู้ใหญ่เหน่งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่มาก็เป็นแรงงานพม่าด้วยนะถ้าที่ผมรู้ แม่งบัตรประชาชนไทยแม่งขึ้นด้วยตัว อี
ต้องคอยให้ระวังไอ้เบอร์หนึ่งให้ดี
ระวังเบอร์หนึ่งให้ดี โหดมากเรื่องการกิน
มันเล่นดี เออแต่มันเล่นดีนะ แต่กระดูกมันยังไม่ดี กระดูกมันยังไม่ดีแต่ลูกมันดี
มันมีความใจกล้ามีความกล้าเล่น
เออ ลูกยิงอ่ะมันกล้ายิงมันกล้ายิงบอล
แต่ผมว่ามันเยอะกว่า
กว่า
ผมเหมือนเล่น
ไม่เห็นมันนานได้
เออไอ้ก๊อตนี่ผมเหมือนตั้งแต่เด็กจริงๆนะเล่นยังไงก็ยังนะ
ไม่ได้
ถ้าไม่มีแรงนี่แม่งเล่นบอลไม่ได้เลย โอ้ตอนนี้ เอฟ ซี บาบิโลน
ถ้ามันไม่มีสปีดต้นอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว มาจังหวะนี้เสาสองโอ้ หมายเลขยี่สิบหกครับแม่เกือบไป ตอนนี้ แม่ man of the match ของ เอฟ ซี บาบิโลนนี่ ยังคลุมเครืออยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเบอร์ยี่สิบหกยิงเข้าอาจจะมีคะแนน ตอนนี้มีขนุนไปก่อนครับยิงไม่เข้าไม่มีคะแนนเอาขนุนไปก่อนนะครับ โอ้
อย่างดี
อิ่มแล้วฮะ
อะไรนะ
อิ่มแล้วฮะ
ว่าแล้วเงียบไปพักหนึ่ง
ร้านข้างหลังก็ยังไม่มาเลย <laughs> ไปลุยกันต่อ
<laughs> ตอนนี้เด็กเก็บบอลของเรากำลังตอบแชทในเพจอยู่
ถูกต้องฮะ
ที่ว่าเอารองเท้ามาซ่อม
ครับ
ไม่ใช่ลูกค้าเก่าไม่ใช่ลูกค้าใหม่นะ ลูกค้าเก่า
<laughs>
บอลแวน
ทวงทวงอยู่
อ่ะมาตัดมาผ้ามาสนามตีกันมาครั้งนี้
เบสิกยังมีเบสิกยังมีจับบอลอยู่นิ่งเลย
เอาบอลให้เขา
เอาเหรอ
หัวจะปวดอ่ะบีบีเล่นมา
ก็สำหรับลูกออกหลังก็คือต้องตั้งเตะอยู่ตรงกรอบเล็กๆบริเวณด้านหน้าประตู
อ่ะ
ไม่อนุญาตให้เตะหลังประตูเพราะมันจะติดเสา
ใช่
ครับ
ครับเออ หัวจะปวดมาแต่ละลูก
กับทีมนู้น หัวจะปวดกับทีมนู้น
ปวดจะเราเนี่ยนะมา
เอาแล้วครับตอนนี้
เนี่ยละฮะลูกยิงไม่กลัวฮะกลัวหลอกยิง อ่ามาใหม่อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อ่ากลัวหลอกยิง
โอ้โหแบงค์เป็นไงครับสเต็ป
ครับ ตอนนี้ฮะ เอฟ ซี บาบิโลนก็นำไปสามประตูต่อศูนย์ฮะนำบีบีไป ครับ ตั้งขึ้นมาฮะบาบิโลน ตีบอลไปทางซ้ายมือขวามือเอามาลูกนี้เซตมาครับหน้าประตูไปเข้ามายังไง ออกโอเค ใช้บอล
อ่าเป็นลูกเตะมุม
อ่า
ภาษาอังกฤษเรียกว่า corner
ใช่แต่ภาษาพวนเรียกว่าเตะแจ
อ่า
อ่าเฮ้อบ้านเรา
ภาษาไทยพวนด้วยอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วย
นะ
นะครับก็อนุรักษ์วัฒนธรรมการท่องเที่ยวไทยพวนโดยว่าที่ร้อยตรีชาติชัยยอดมีอ่านะครับ
อ่า ยอดหนึ่งครับผม ครับ
วัดฝั่งคลองของเราก็เป็นโมเดลเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับก็ไปไปเยี่ยมไปชมได้นะครับวิถีชีวิตไทยพวน
ถูกต้อง นะ ครับ
นะครับเป็นอย่างไร
แต่สปอร์ตไม่ขึ้นนะฮะ
อะไรนะ
สปอร์ตไม่ขึ้นนะฮะเออพูดได้ให้แต่อย่างเดียวฮะเอาลูกนี้สวยครับโอ้โห
เออ ครับ โอ้ยกระชากแล้วควายยิงควายยิง
ลูกตัดมา นะครับ
ไม่ติดอะไรเลยนอกจากขาตัวเอง
ผมบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยเห็นแน่เห็นแน่
เฮ้ยตรงนี้เคลียร์เข้าไป
เห็นแน่แน่
โอ้
เห็นแผลแน่ๆแหละเมื่อกี้เนี่ยเออ
โอ้โห
อ่ะ
หมายเลขยี่สิบหกบอกผมต้องเอาคะแนนให้ได้ เพื่อมาถ่ายรูปกับ
น้าจุ๋ย
ไม่ใช่อย่างนั้นจุ๋ยถ่ายรูปกับพิตตี้เราเออ
อ๋อโอเค
หมายเลขยี่สิบหกบอกผมจะต้องเอา man of the match ให้ได้แบบนี้แต่ก็เขาก็อยู่ในส่วนของการ assist ให้เพื่อนหญิงนะ
เออ ว่า ถูกต้อง
แล้วก็การคุมเกมในแดนรุกเขาก็ยังมีส่วนอยู่นะครับ
ฮะ เอาละครับบีบีว่าไงจะตีตื้นได้ไหม
บีบีเอเอ
พลิกมาพลิกมากลางสนามเอาแล้วครับลูกนี้ไม่ได้แต่พยายามได้เปรียบอยู่ลูกนี้เอาต่อส้นมา
เอ
เอาแล้วครับคืนกันซ้ายขวาทีซ้ายทีขวาที ขึ้นมาขึ้นมามือ นี่
โอ้โหลูกนี้ถือว่าได้นะครับยังได้อยู่อ้าวบอลทะลัก
ฮะนี่ฮะ เอาลูกนี้ลุกไป
ทะลักไปแล้ว
เอาครับ
ทะลักไปแล้วยังไง โอ้โหนี่ครับ
ถึงมาครับเป็นบอลทางบีบีอยู่ลูกนี้ฮะขึ้นกันไปขึ้นกันมาออก
สำหรับการเข้าบอลเนี่ยถ้าเกิดคู่ต่อสู้เนี่ยบังแล้วก็ถังขาแยกออกแล้วเราสามารถยื่นขาเข้าไปข้างใต้ได้แต่ไม่อนุญาตให้เอาเข่ากระทุ้งไข่
ครับ ครับ เพราะอะไร
เจ็บ
เออ
นะครับนี่คือกติกานะ
ใช่ฮะ
กติกาที่ออกมาใหม่ด้วย
ใช
ครับผมนะแล้วก็ไกลๆข้อหนึ่งไม่อนุญาตให้เอามือไปตบกางเกงฝ่ายตรงข้าม
่ ทำไมฮะ
มันอันตราย
เอาอะไรนี่
<laughs> ยิงอีกแล้วครับหมายเลขยี่สิบหกยิงอีกแล้วครับแม่
เอฟซีนี่ฮะ
แกรี่ไม่มงเข้ามาน่ะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วฮะสำหรับคู่นี้ฮะ
โอ้ตอนนี้
ตีบอลไปลูกนี้ตัดได้ไปนู่นต่อส้นมาตรงนี้เอาแล้วฮะ
มา โอ้โหเล่นอะไรกันวะเนี่ย
แต่มันไม่มันอยู่ที่คุณเล็กนะฮะทั้งคู่ครับผม
ครับผม
ขอบคุณฮะไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูได้วิ่งยิง ยังนะฮะ
หมดเวลาครับ
ครับผม
คู่นี้ก็เป็น เอฟ ซี บาบิโลนครับชนะไป สามประตูต่อศูนย์
หมายเลขแมน
Man of the Match ก็ไม่ใช่ใครครับเป็น
มา เบอร์
หมายเลขสามสิบเอ็ด